การกระทำอย่างไรไม่ถือว่าเป็นการแสดงเจตนา กไก่ การสั่งการโดยการเขียนเป็นลายลักษณ์อักษร ขไข่ การสั่งการโดยวาจา คควาย การคิดในใจว่าจะกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง งองู การนิ่งไม่แสดงการปฏิเสธหรือยอมรับ คำตอบนะครับ คอควาย การคิดในใจว่าจะกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง การกระทำโดยชอบด้วยกฎหมายคือข้อใด กไก่ การทำสัญญาซื้อขายเฮโรอีน ขไข่ การทำสัญญาเช่ารถขนยาเสพติด คควาย การทำสัญญาเช่าซื้อรถ งองู การจอดรถในที่ห้ามจอด คำตอบนะครับ คอควาย การทำสัญญาเช่าซื้อรถ การกระทำด้วยความสมัครใจต้องเป็นการกระทำที่ปราศจากสิ่งใด กไก่ การถูกข่มขู่ ขไข่ การถูกหลอกลวง คควาย การโดนบังคับ งองู การกระทำโดยปราศจากข้อกไก่ ขไข่ และคควาย คำตอบนะครับ งองู การกระทำโดยปราศจากข้อกไก่ ขไข่ และคควาย การกระทำใดเข้าข่ายการเปลี่ยนแปลงสิทธิ กไก่ ก ซื้อข้าวแกง ชำระด้วยเงินสด ขไข่ กกับขตกลงกันว่าเงินที่กู้ไปนั้น ขจะส่งให้เป็นข้าวสารแทนเงิน คควาย กกับขตกลงกันซื้อขายรถยนต์โดยชำระเงินสด งองู กรับจ้างกับขเกี่ยวข้าวโดยรับค่าจ้างเป็นเงินสด คำตอบนะครับ ขอไข่ กกับขอตกลงกันว่าเงินที่กู้ไปนั้น ขอจะส่งให้เป็นข้าวสารแทนเงิน บุคคลใดต่อไปนี้ไม่สามารถทำนิติกรรมได้โดยลำพัง กไก่ ผู้เยาว์ ขอไข่ คนไร้ความสามารถ คอควาย คนเสมือนไร้ความสามารถ งองู ถูกทุกข้อ คำตอบนะครับ งองู ถูกทุกข้อ ผู้เยาว์หมายถึง กไก่ บุคคลที่บรรลุนิติภาวะ ขอไข่ บุคคลที่ยังอยู่กับบิดามารดา คอควาย บุคคลที่ไม่บรรลุนิติภาวะ งองู บุคคลที่ยังเรียนอยู่ในระดับมัธยมศึกษา คำตอบนะครับ คอควาย บุคคลที่ไม่บรรลุนิติภาวะ คนไร้ความสามารถหมายถึง กไก่ คนบ้า ขอไข่ คนจิตฟั่นเฟือง คอควาย คนไม่มีงานทำ งองู คนวิกลจิตที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ คำตอบนะครับ งองู คนวิกลจิตที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ คนเสมือนไร้ความสามารถ หมายถึง กไก่ คนที่ไม่สามารถจัดการงานทุกอย่างได้ด้วยตนเอง ขอไข่ คนที่ไม่สามารถมีบุตรได้ คอควาย คนปกติที่ทำงานที่ได้รับมอบหมายไม่สำเร็จ งองู คนที่ไม่สามารถอ่านหนังสือได้ คำตอบนะครับ กไก่ คนที่ไม่สามารถจัดการงานทุกอย่างได้ด้วยตนเอง ผู้เยาว์ทำนิติกรรม ข้อใดถูกต้อง กไก่ ผู้เยาว์ทำนิติกรรมได้ แต่นิติกรรมนั้นเป็นโมฆะ ขอไข่ ผู้เยาว์ทำนิติกรรมได้ ต้องได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมเสมอ คอควาย ผู้เยาว์ทำนิติกรรมได้ แต่นิติกรรมนั้นอาจถูกบอกล้างด้วย งองู ถูกทุกข้อ คำตอบนะครับ งองู ถูกทุกข้อ ข้อใดถูกต้อง กอไก่ นิติกรรมที่ผู้เยาว์ทำหากไม่ได้รับความยินยอมจากผู้อนุบาล นิติกรรมนั้นจะเป็นโมฆียะ ขอไข่ นิติกรรมที่ผู้เยาว์ทำหากไม่ได้รับความยินยอมจากผู้พิทักษ์ นิติกรรมนั้นจะเป็นโมฆียะ คอควาย นิติกรรมที่ผู้เยาว์ทำหากไม่ได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรม นิติกรรมนั้นจะเป็นโมฆียะ งองู นิติกรรมที่ผู้เยาว์ทำหากไม่ได้รับความยินยอมจากผู้ปกครอง นิติกรรมนั้นจะเป็นโมฆียะ คำตอบนะครับ คอควาย นิติกรรมที่ผู้เยาว์ทำหากไม่ได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรม นิติกรรมนั้นจะเป็นโมฆียะ
ร่วมพิสูจน์ความรอบรู้และความจำเรื่องป้ายจราจร กับมิติใหม่ของแอปพลิเคชันแห่งการทดสอบป้ายจราจรกับ application ข้อสอบป้ายจราจร